สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของอาการเบรกจมต่ำกันสักนิดนึงนะครับสำหรับเคสนี้นะครับลูกค้าก็ ให้เรานำรถเข้ามานะครับทำการแก้ไข ปัญหาในเรื่องของอ่า หนึ่งเบรกจมนะเบรกจมต่ำในลักษณะแบบนี้นะครับอ่ามันเกิดมาจากสาเหตุอะไรบ้างเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังทั้งๆที่ย้ำแล้วมันก็ไม่สูงขึ้น นะครับอ่าเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังแล้วก็รถคันนี้ก็จะมีเปลี่ยนโซ่สเตอร์เปลี่ยนผ้าเบรกหลังด้วยนะครับอ่ะอันดับแรกเลยเรามาพูดถึงเรื่องของอาการเบรกจมต่ำอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ ในกรณีเบรกจมต่ำมันจะมีอ่า สามกรณีนะครับสามกรณีหลักๆนะครับเพื่อนๆนะสามกรณีหลักนี้มีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับเมื่อรถของเรามีอาการเบรกจมต่ำอย่างที่ทุกท่านได้เห็น นะครับให้เราดูตรงนี้นะดูตรงนี้ นะครับดูตรงนี้ก่อนว่ามีน้ำมันรั่วซึมหรือไม่ นะครับมีน้ำมันรั่วซึมหรือไม่นะครับถ้า ตรงนี้นะครับมีความชื้นนะครับถ้าตรงนี้นะบริเวณลูกสูบเบรกเนี่ยนะครับถ้าตรงนี้นะ มีความชื้นนะครับถ้าตรงนี้มีความชื้นเปียกนั่นหมายความว่าเขาเรียกว่าเบรกแตกเบรกรั่วนะครับทำให้อากาศเข้าไปภายในระบบเบรกมันจะจมต่ำนะครับวิธีการเช็คนะครับ ในกรณีที่ว่าเบรกจมต่ำจากกรณีที่ว่ามีอากาศเข้าไปในระบบหรือว่าไล่ลมไม่หมด เรากดเบาๆแบบนี้ถ้ามีอากาศเข้าไปภายในระบบเรากดเบาๆนิ่มๆช้าๆมันจะจมไปจนถึงสุดแฮนด์เลย นะครับอ่ามันจะจมไปจนถึงสุดแฮนด์เลย แต่อันนี้มันจมไม่ถึงสุดแฮนด์นะครับมัน มันยังอัดน้ำมันได้อยู่นั่นหมายความว่าเราตัดประเด็นเรื่องของเบรกแตกออกไปเราจะมาดูประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของ อ่า ระดับน้ำมันนะเราส่องเข้าไปตรงนี้อ่ามันอาจจะมองไม่เห็นนะระดับน้ำมันอาจจะ ต่ำกว่ามาตรฐานหรือว่าน้ำมันเบรกหมดนะครับส่วนสาเหตุของน้ำมันเบรกหมดมันก็จะมีอยู่สองกรณี นะครับหนึ่งรถมีการเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วดันลูกสูบเบรกนะครับรถมีการเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วดันลูกสูบเบรกพอดันไม่เข้ามาปล่อยน้ำมันทิ้งนะครับอ่าอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะก็คือปล่อยน้ำมันทิ้งทำให้น้ำมันหมดจากปั๊มบนมันก็เลยกลายเป็นเบรกจมต่ำนะครับในกรณีที่สองนะครับ ในกรณีที่สองก็คือน้ำมันเบรกเนี่ย เราไม่เราไม่ ได้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกบ่อยนะครับเราไม่ได้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกบ่อยๆเนี่ย น้ำมันเบรกหมดสภาพตกตะกอนเป็นโคลนตมนะครับน้ำมันเบรกหมดสภาพตกตะกอนเป็นโคลนตมดังนั้นนะครับ น้ำมันเบรกมันจะหมดไปจากระบบนะครับมันจะไปเป็นตะกอนกองอยู่ที่ปั๊มล่าง นะครับอ่ามันจะไปกองอยู่ที่ปั๊มล่างเป็นโคลนดำๆนะครับมันก็เลยทำให้เบรกจมต่ำนะครับเพื่อนๆก็อ่ะนะครับอันนี้ก็คือประเด็นที่สองในเรื่องของน้ำมันเบรกนะ อ่ะมาเรามาดูข้อที่สาม ข้อใหญ่ข้อหลักเลยนะครับก็คือเรื่องของผ้าเบรกนะ อย่างที่เราได้เห็นนะตอนนี้ก็คือ อ่าผ้าเบรกของเราเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับผ้าเบรก หมดนะครับ ในเคสนี้นะครับอ่า กล้องสั่นนะครับกล้องสั่นนิดนึงนะครับ อ่าผ้าเบรกหมดนะครับทุกท่าน อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเลยนะครับผ้าเบรกหมด นะครับผ้าเบรกหมดเนี่ยนะครับ คือหลักการทำงานของระบบเบรกเนี่ยนะครับหลักการทำงานของระบบเบรกนะครับดิสเบรกก็คือ เอาน้ำมันเบรกนะเอาน้ำมันเบรกจากข้างบนมาดันลูกสูบเบรกทีนี้พอ ผ้าเบรกนะครับมันบางลงลูกสูบเบรกมันก็เคลื่อนที่ออกมาเยอะ พอลูกสูบเบรกเคลื่อนที่ออกมาเยอะน้ำมันน้ำมันจากปั๊มบนเนี่ยนะครับน้ำมันจากปั๊มบนมันก็ลดลงมามาทดแทนความสึกของผ้าเบรกดังนั้นในเคสนี้นะครับเราจะมาจบงานอยู่ที่ เรื่องของการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับเมื่อเราเปลี่ยนผ้าเบรกเสร็จในเคสนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกไปด้วยนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกจากปั๊มบนไปด้วยนะครับอ่าแน่นอนครับรถคันนี้ไม่มีอาการปั๊มเบรกรั่วแต่อย่างใดนะครับอ่าเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกไปเรื่อยด้วยเลยนะครับทุกท่านนะ อ่ะถอด เอ่อ เบรกก่อนนะครับทุกท่าน อ่าถอดน็อตเบอร์แปดแล้วก็ถอดน็อตเบอร์สิบสองนะครับสำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรกนะ อันเรียบร้อยนะครับก็เอาปั๊มเบรกออกมานะครับ นี่ผ้าเบรกหมด นะครับสำหรับเคสนี้นะครับเดี๋ยวถอดเอาคาลิปเปอร์ออกมาล้างทำความสะอาดทำความสะอาดลูกสูบเบรกนะครับแล้วก็ ประกอบเปลี่ยนผ้าเบรกค่อยมาไล่ลมนะ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราล้างทำความสะอาดลูกสูบเบรกไปแล้วนะครับเราก็จะเอาเหล็กงัดยางมาวางในลักษณะตัว วี อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะครับทุกท่านนะเห็นไหมทีนี้เราก็จะทำการยุบลูกสูบเบรกโดยวิธีการนี้นะครับทุกท่านอ่านี้มือเดียวนะขออภัยนะถ้าเราบีบเหล็กงัดยางเข้าหากันนะครับ ลูกสูบเบรกมันก็จะยุบเข้าไปเห็นไหมลูกสูบเบรกมันก็จะยุบเข้าไปนะครับทุกท่าน นะอ่าอันนี้ทีนี้พอมันยุบเข้าไปได้สักพักหนึ่งเราก็ต้องเอา ผ้าเบรกเก่ามารองนะครับมารองแล้วก็ทำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ เวลาที่เราเอาผ้าเบรกเก่ามารองเราก็จะรองแบบนี้แล้วก็จะบีบดันลูกสูบเบรกต่อไปนะครับเห็นไหม สูบเบรกเข้าไปสุดแล้วนะครับทุกท่านนะนี่ก็เป็นเทคนิคในการยุบลูกสูบเบรกนะครับทุกท่าน ครับหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนผ้าเบรกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกท่านทีนี้นะครับเเรามากดดูเบรกนะครับอ่าแค่นี้ตึงมือแล้วนะครับออกแรงแล้วนะครับดูเส้นเอ็นที่มือเลย นะครับอ่าออกแรงแล้วเนี่ยนะครับดูเส้นเอ็นกระตุกที่มือเลย นะครับมันไม่ได้ยุบจมต่ำเหมือนแต่ก่อนมันตึงขึ้นนะครับแต่ มันยังอัดน้ำมันไปไม่ดีสาเหตุหนึ่งมาจากตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้มันมีระยะฟรีระยะสึกเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะครับมันมีระยะฟรีระยะสึกของมือเบรกแล้วก็ลูกสูบเบรกนะครับทุกท่านก็ถือว่าใช้ได้แต่ในเคสนี้นะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกไปด้วยนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวพบกัน อี พี หน้านะครับในการเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเบรกนะครับทุกท่านนะ